สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานเครื่องนอน เครื่องครัว และเงินพระราชทานสงเคราะห์ครอบครัวผู้เสียชีวิต แก่ราษฎรที่ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอบางพลี วันนี้เวลา 9:35 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ส่งถุงพระราชทาน เครื่องนอน เครื่องครัว และเงินพระราชทานสงเคราะห์ครอบครัวผู้เสียชีวิต ไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอัคคีภัย ในชุมชนท้ายซอยโรงน้ำแข็งไกรวันวัฒนา ณ บริเวณบ้านเลขที่ 25/4 และบ้านเลขที่ 96/6 หมู่ที่ 20 ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอ